จะขอเริ่มนำเสนอกลวิธีการออกแบบอัลกอริทึมนะครับ แบบแรกสุดเลยก็คือแบบที่เรียกว่า แบ่งแยกและเอาชนะ โดยเราจะนำเสนอ เริ่มด้วยโครงของอัลกอริทึมแบบนี้นะครับ หรือบางทีก็เรียกว่า divide and conquer นะครับ divide ก็คือแบ่ง conquer คือเอาชนะ ตามด้วย ปัญหาจำนวนหนึ่ง ที่สามารถ หาคำตอบได้ด้วยกลวิธีนี้ครับ หลักการทำงานเนี่ยนะครับของ divide and conquer เนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยนะชื่อเนี่ยถึงแม้จะมี2คำนะครับคือ divide and conquer เนี่ย แต่กระบวนการทำงานเนี่ยนะครับจะมีอยู่3ขั้นตอน คือขั้นตอนการแบ่ง ปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย ขั้นตอนของการเอาชนะ เพื่อหาคำตอบของปัญหา ย่อยๆเหล่านั้นนะครับ ให้ได้คำตอบย่อยๆและตามด้วยขั้นตอน combine ซึ่งคือการรวมคำตอบย่อยๆนะครับ เพื่อให้ได้เป็นคำตอบ ของปัญหาใหญ่ ที่ได้รับ ตัวโครงการทำงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นอัลกอริทึมที่รับ ตัวอย่างปัญหานะครับหรือว่าข้อมูลขาเข้านั่นเองนะ เราจะเริ่มด้วย การตรวจสอบว่า ข้อมูลขาเข้าที่ได้รับเนี่ยนะครับ เป็นกรณีง่ายๆไหมง่ายเพียงพอที่เราจะรู้คำตอบแล้วคืนผลไปได้เลยหรือเปล่า เราจะเห็นว่าลักษณะการเขียนตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะออกมาคล้ายๆ รูปแบบอัลกอริทึมที่ทำซ้ำแบบ เรียกซ้ำนะครับก็คือ recursive นั่นเอง นั่นก็เป็นเพราะว่าธรรมชาติของการ divide นะครับแล้ว conquer เนี่ยส่วนที่ conquer ก็คือส่วนที่เรียก ซ้ำตัวเองเพื่อแก้ปัญหาย่อยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มด้วยกรณีเล็กนะครับถ้าเล็กเพียงพอที่จะรู้คำตอบนะครับก็คืนคำตอบนั้นไปได้เลย แต่ถ้ายังไม่เล็กพอเราจะแบ่งปัญหาครับ เราจะแบ่งตัวอย่างปัญหาที่เราได้รับเนี่ยออกเป็นปัญหาย่อยๆในที่นี้แสดงไว้ k ปัญหา แต่ k อาจจะเป็น1ก็ได้นะครับ เมื่อแบ่งปัญหาย่อยๆแล้วเนี่ยก็จะตามด้วยขั้นตอนของการ conquer นะครับเพื่อ แก้ไขปัญหาย่อยๆเหล่านั้นนะครับเพื่อให้ได้เป็นคำตอบย่อยๆเพราะฉะนั้นในรูปนี้นะครับ ปัญหา PI เนี่ยก็จะถูกหาคำตอบให้ได้เป็นคำตอบ SI และตามด้วยขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรวมคำตอบต่างๆที่เราหามาได้เนี่ยนะครับ เข้าด้วยกัน เพื่อให้เป็นคำตอบ ของปัญหา P ที่ได้รับตอนแรก เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับว่าขั้นตอนก็จะมีการแบ่ง นะครับ การ conquer นะซึ่งตรงนี้คือการหาคำตอบ และส่วนนี้ก็ว่าไปแล้วจะเป็นส่วนที่ง่ายสุดนะครับเพราะว่าวิธีหาคำตอบก็คือวิธีเรียกซ้ำนั่นเองครับ และตามด้วย ส่วนของการ รวมคำตอบ ในบางปัญหาเนี่ยนะครับเราสามารถออกแบบ algorithm ที่แบ่งปัญหาได้ง่ายนะครับแต่อาจจะรวมคำตอบได้ยาก นะครับคือซับซ้อนหน่อยนึงนะหรือบางปัญหาก็อาจจะกระบวนการแบ่งก็ซับซ้อน แต่รวมคำตอบง่าย นะครับหรือจะเป็นกรณีซึ่งง่ายทั้งคู่นะครับหรือยากทั้งคู่ก็ได้นะครับ เราจะเรียนตัวอย่างเหล่านี้นะครับตามมาครับก็ขอเริ่มด้วยตัวอย่างแรกซึ่งก็คือตัวอย่างซึ่งเราได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้นะครับแต่เป็นการตอกย้ำอีกครั้งครับว่า สิ่งที่เราได้นำเสนอมาเนี่ยนะครับก็มีแบบหรือที่เราได้เรียนมาตั้งแต่วิชาแรกๆของการเริ่มเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็มีแนวคิดของการแก้ปัญหาแบบ divide and conquer กันมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ อันนั้นก็คือ ปัญหาของการค้นแบบทวิภาค binary search ธรรมชาติของการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยนะครับ จะออกมาในรูปแบบของการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยเมื่อไหร่ก็ตามอยากจะแก้ปัญหาใหญ่ๆนะครับอย่าแก้ เราพยายามแบ่งปัญหานั้นเป็นปัญหาย่อยๆแล้วไปแก้ปัญหาย่อยๆจะดีกว่า ปัญหาย่อยนั้นก็ไม่แก้อีกก็ไปแก้ไปแบ่งให้มันเป็นปัญหาย่อยลงไปอีกนะครับย่อยจนกระทั่งเหลือคำ ลักษณะขนาดของปัญหาที่เล็กพอที่เราจะรู้คำตอบนะครับแล้วปล่อยมันคืนกลับมา แล้วก็มีการรวมคำตอบถ้าจำเป็น สำหรับ binary search นะครับ ตัวปัญหาก็คือรับข้อมูลใช่ไหมครับที่เป็น1ก็เป็น array นะ d นะครับแล้ว2ก็คือ x นะครับซึ่งคือตัวที่เราอยากจะค้นนะครับว่า x ปรากฏอยู่ที่ตำแหน่งใดนะครับในรายการ d ที่ได้รับโดยเรามีเงื่อนไขว่ารายการ d ที่ได้รับเนี่ยนะครับจะต้องข้อมูลที่เก็บอยู่ภายในเนี่ยจะเรียงลำดับจากน้อยไปมากอยู่แล้ว ผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือตำแหน่ง นะครับ index นะของ array นะครับ d ที่มีค่า ภายในที่เก็บเอาไว้เนี่ยนะครับที่ช่องนั้นเนี่ยเท่ากับ x ที่ต้องการในกรณีไม่พบเนี่ยนะครับเราก็คือ -1 ลักษณะตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะอาศัยแนวคิดของ divide and conquer เลยคือเราจะพยายามแบ่งปัญหา แต่เพื่อให้เป็นการแบ่งปัญหาที่สมดุลนะครับเราจึงพุ่งไปที่ตัวตรงกลางครับเพื่อที่จะลองค้นเลยนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้จะค้นว่า x เท่ากับ 25เนี่ยนะครับอยู่ที่ index ใดใน array d นะฮะ วิธีของ binary search คือ ตั้งขอบของช่วงข้อมูลที่สนใจนะครับหลังจากนั้นคำนวณ หาตำแหน่งตรงกลางแล้วเปรียบเทียบกับ 25 ว่าที่เราต้องการค้นในที่นี้นะครับเมื่อไม่ใช่ เราจะพยายามแบ่งปัญหาย่อยนะครับแบ่งปัญหานี้ออกเป็นปัญหาย่อยๆล่ะ วิธีแบ่งก็ใช้อาศัยการเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวที่จะค้นเนี่ย มันน้อยหรือมากกว่าตัวตรงกลางนะครับ ในกรณีนี้ตัวที่จะค้นมีค่าซึ่งเป็น 25เนี่ยนะครับมากกว่าตัวตรงกลางนะครับซึ่งมีค่า 20 นั่นก็หมายความว่าตัวเลขทั้งหลายที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของตัวตรงกลางเนี่ยย่อมไม่ใช่ตัวที่อยากจะค้นแน่นอน เพราะว่า x มันมากกว่าตัวตรงกลางแล้วค่ามันเรียงจากน้อยไปมาก นั่นก็คือเราสามารถที่จะตัดสินใจ ลดขนาดปัญหาได้นะครับให้เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของปัญหาเดิมอันนี้คือลักษณะของการแบ่งปัญหาแหละครับ แบ่งปัญหาเหลือเพียงครึ่งหนึ่งนะความจริงมันแบ่งเป็น2ปัญหาแต่คราวนี้เนี่ยเราจะขอแก้ปัญหาย่อยเพียงหนึ่งปัญหาเท่านั้นเองนะครับคือแก้ปัญหาขวา วิธีแก้แก้ไงก็ทำด้วยกระบวนการเดิมแหละครับนะครับ เมื่อค้นได้แล้วก็จะคืนเป็นคำตอบกลับไปเลย นะครับโดยไม่ต้อง combine คำรวมคำตอบใดๆทั้งสิ้น เพราะคำตอบของปัญหาย่อยจะอัตโนมัติเป็นคำตอบของปัญหาใหญ่สำหรับในกรณีนี้นะครับ ส่วนการแก้ปัญหาย่อยๆนั้นก็กระทำในวิธีเดิมครับก็คือเมื่อรู้ช่วงข้อมูลที่สนใจจะค้น เราก็พุ่งไปที่ตัวตรงกลางนะครับแล้วก็เปรียบเทียบอีกในกรณีนี้ไม่ใช่25อีกแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า25กลับน้อยกว่าตัวตรงกลางนั่นก็หมายความว่า ขนาดของปัญหาลดลงอีกแล้วกลายเป็นสนใจช่วงซ้ายของตัวตรงกลางเห็นไหมครับลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งปัญหาก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับตัวตรงกลางก็คือตำแหน่ง7ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบปั๊บก็ค้นพบว่ามันเท่ากันก็จบ ครับเพราะฉะนั้นกรณีง่ายก็คือเมื่อขนาดของปัญหามันน้อยมากนะก็คืออย่างเช่น0ตัวเราค้นรู้แน่ๆว่าหาไม่เจอกับกรณีที่เราค้นพบนะครับก็รีบๆตอบกลับไปเลย หรือในกรณีที่เราค้นไม่พบนะครับอย่างกรณีนี้เราจะค้น27ก็กระบวนการเดิมครับ จากช่วงข้อมูลที่เราสนใจนะครับพุ่งไปที่ตรงกลางนะครับไม่ใช่27ที่ต้องการนะครับแต่27มากกว่าเพราะฉะนั้นไปค้นต่อทางด้านขวา พุ่งไปที่ตรงกลางอีกนะครับก็ไม่ใช่27ที่ต้องการอีกแล้วแต่27น้อยกว่านะครับก็พุ่งไปทางด้านซ้าย ไปตัวตรงกลางอีกนะครับไม่ใช่27 27มากกว่าเขา ก็ไปทางด้านขวา นะครับไปตัวตรงกลางอีกแล้วซึ่งคือตัวเดียว นะครับก็ไม่ใช่27อีกแล้ว27น้อยกว่า39ก็ไปทางด้านซ้าย แต่พอถึงสภาพนี้ปั๊บเราพบว่ามันเป็นปัญหาที่ง่ายมากแล้ว นะครับก็คือไม่มีอะไรให้ค้นเลยสักตัว ย่อมแปลว่าค้นไม่พบแน่ๆเราก็สามารถคืนคำตอบได้ทันที จากแนวคิดที่เราจินตนาการนะครับด้วยภาพแบบนี้นะครับเราก็ต้องมีความสามารถที่จะบรรยาย นะครับรูปแบบขั้นตอนการทำงานที่เราจินตนาการไว้เนี่ยนะครับให้ออกมาในรูปของ algorithm นะซึ่งในวิชานี้ก็พยายามเน้นให้เขียนอยู่ในรูปของ pseudocode นะครับ binary search อันนี้เราเคยเขียนมาแล้วแหละครับนะฮะก็จะ binary search รับ array d นะรับ x เข้ามานะครับว่าจะค้น x ใน array d ในช่วงตั้งแต่ left ถึง right นะครับก็เริ่มด้วยเงื่อนไขง่ายสุดนะครับก็คือเงื่อนไขซึ่ง ขนาดของข้อมูลไม่มีแล้วไม่มีแล้วในที่นี้ก็หมายความว่า left มันมากกว่า right นะครับก็อย่าลืม left เท่ากับ right ก็แสดงว่ามีข้อมูล1ตัวนะครับถ้ามากกว่าก็ไม่มีแล้วในเมื่อไม่มีเราก็สามารถที่จะตัดสินใจ return -1กลับไปทันที คราวนี้ในกรณีที่ยังมีข้อมูลให้ค้นนะครับก็คำนวณตำแหน่งตรงกลางนะครับ โดยอาศัยการนำ left กับ right มาบวกกันแล้วหาร2ปัดเศษทิ้ง หลังจากนั้นก็ตรวจสอบเลยครับว่า x ที่ต้องการค้นใช่ตัวตรงกลางที่เรากำลังสนใจหรือไม่นะครับถ้าไม่ใช่ก็ทำต่อนะครับถ้าใช่ก็รีบๆคืนตำแหน่งไปเลย ถ้าไม่ใช่เราเปรียบเทียบต่อครับ ว่า x เนี่ยมันน้อยกว่าไหมน้อยกว่าตัวตรงกลางไหมถ้าใช่เราไปค้นต่อฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายคือยึดซ้ายเหมือนเดิมนะครับส่วนขวาลดลงมิด-1แล้วก็ไปค้นต่อได้ผลลัพธ์กลับมาเป็นอย่างไรก็คืนไปอย่างนั้น เพราะคำตอบปัญหาย่อยในที่นี้ก็คือคำตอบปัญหาใหญ่นั่นเอง หาก x ไม่น้อยกว่านะครับ x ก็ต้องมากกว่านะครับ นั่นก็เราก็ไปค้นทางด้านขวา ก็คงขอบขวาเอาไว้นะครับ แต่เปลี่ยนขอบซ้ายมาเป็น mid บวก1ก็จบ เราก็ได้ algorithm ค้นข้อมูลแบบทวิภาค นะครับ